ทรูปลูกปัญญาตลอดสัปดาห์นี้จะพาไปทำความรู้จักกับเพลงแจ๊สเพราะๆในสไตล์ของโก้มิสเตอร์แซกแมนแล้วตามไปดูกันว่าเสียงแห่งความสุขของคุณโก้จะเป็นอะไรในเดซิเบลแห่งความสุข
ความไพเราะกับความสุขมันมันเหมือนเรื่องเดียวกันอะพี่ถึงชอบแต่งเพลงหวานๆชอบแต่งเพลง ไพเราะนะครับเพื่อที่จะให้คนมีความสุขที่สุดครับ
ใครรักธรรมชาติห้ามพลาดเพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับอาชีพนักออกแบบบอนไซผู้ที่ช่วยย่อส่วนธรรมชาติที่เหลือน้อยลงทุกทีมาไว้ในบ้านในอาชีพนอกกระแส
ดีไซน์แล้วก็สร้างสรรค์เนี่ยในสิ่งที่เป็นแนวทางของเขาเอง เขาจะได้เอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของเขานั่นเองครับ
ดรวรพัฒน์ผู้เจริญจากชีวิตที่รุ่งโรจน์กับการเป็นวิศวกรในองค์การนาซาแต่เพราะเหตุใดจึงเบนเข็มชีวิตเข้าสู่เส้นทางธรรมมาค้นหาคำตอบและเรียนรู้วิธีสงบจิตใจกันได้ในพุทธบริษัท
กายไม่เคยโกหกคุณ แต่ความคิดโกหกคุณตลอด
คุณพันสิริสิริเวชพันธ์ช่างภาพแฟชั่นชื่อดังกว่าที่เขาจะมายืนถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างมาเรียนรู้ชีวิตและวิธีการทำงานของเขากันได้ใน I am
พี่ไม่ได้ fix ว่าจริงๆแล้วมันต้องขึ้นอยู่กับเป็นช่างภาพแฟชั่นก็ต้องดูแต่ช่างภาพแฟชั่น ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราสร้างแรงบันดาลใจได้หมด
วงฟองน้ำวงดนตรีร่วมสมัยที่ผสมผสานระหว่างดนตรีไทยและดนตรีตะวันตกได้อย่างลงตัวมาทำความรู้จักและเรียนรู้ดนตรีไทยร่วมสมัยไปพร้อมๆกันในโสตศึกษา School of Music โบลิ่งกีฬาที่ต้องใช้สมาธิความแม่นยำและการต่อสู้กับตัวเองเพื่อล้มพินทั้งหมดไปพูดคุยกับนักกีฬาโบลิ่งเยาวชนทีมชาติกันได้ใน The Rookies ทางช้างเผือก น้องเฟย์จะหาความเชื่อมโยงของสี่สิ่งนี้ได้ยังไงกันนะทั้งถั่วตดแก๊สและบอลลูนมาลุ้นไปพร้อมกับพี่อาร์มและพี่ทรายในเมกะไมล์คิดการใหญ่ พบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันทางทรูปลูกปัญญาโทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม